สวัสดีครับผม ในยามเย็นนะครับ วันนี้ที่โควิดของเรากำลังระบาดมึงใกล้ไปไหมเนี่ย <laughs> นะครับ ก็มารีวิวรถหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่อยู่ไกลไม่อยากเข้ามากลัวโรคโควิด ก็ ส่งเลขบัญชีให้ก็โอนจองได้เลยนะครับอ่ะวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Lexus นะครับ Is250 นะครับ เป็นที่นิยมมาก ๆ ใน ตลาดในช่วงยุคเมื่อปี 2006 2007 2008 นะครับ เป็นรถที่ตอนออกป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2.5 ล้านขึ้นไปบวกลบนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ในราคา 499,000 บาทนะครับผมก็คันนี้นะครับถ้าคุณอยากได้ warranty นะครับผมก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับคันนี้ราคาเราไม่ได้บอก warranty ไว้นะครับผมก็ขายราคาถูกแล้วนะครับ 499,000 บาทนะครับรถคันนี้มือเดียวนะครับ แต่ลงเล่มว่าลำดับ 2 นะครับ เพราะว่าโอนชื่อให้คนนามสกุลเดียวกันนะครับ ก็คือโอนให้ลูกนะครับผมอ่ะ เรามาดูโดยรอบของรถคันนี้กันดีกว่านะครับผมนี่เป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวรถปี 2006 นะครับ สีเดิมยังไม่ได้มีการเก็บสีเลยนะครับ รถมายังไงมาอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาดูรถพร้อมกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานก็วันนี้ได้ดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมก็ล้างแล้วก็จอดนะครับ แล้วก็มารีวิวให้ดูเลยนะครับ สภาพเดิมๆเลยยังมีคราบต่างๆนะครับ มาดูฝ่ายด้านหลังกันดีกว่านะครับ คันนี้นะครับออปชั่นยังไม่เต็มนะครับ ถ้าเต็มจริงๆจะมีหลังคาสลูปแค่นั้น แต่หลังคาสลูปเนี่ยถ้าเป็นตัวหลังคาสลูปส่วนใหญ่จะจ่ายเพิ่มประมาณ 100,000 บาท อย่าจ่ายเพิ่มเพราะความไม่จำเป็นเลยครับกับเงิน 100,000 บาทนะครับอ่ะ เลขสจ8323นะครับอันนี้เขาน่าจะดึงออกนะครับ คือเอาคืนไปนะครับผมก็ไม่ได้ให้เลขนี้ไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรถที่ผมรู้สึกว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะ กับในราคา 499,000 บาท ถ้าคุณไปออกรถป้ายแดงในราคานี้คุณอาจจะได้ประมาณ แจ๊สนะครับ หรือว่าอาจจะได้บิโอนะครับ หรือมิราจนะครับ แต่ว่า คุณซื้ออย่างนี้ไป คุณจะได้สมรรถนะและการขี่ของรถคันนี้เต็มๆไปเรามาดูภายในกันเลยดีกว่านะครับเนี่ยมาดูพร้อมกันเลย คันนี้นะครับผมเป็นภายในสีครีมเดิมจากโรงงานนะครับ สีเบจก็ยังมีริ้วรอยนะครับคราบต่างๆนะครับ รวมถึงว่ารอยแตกที่มีการนั่งนะครับ ก็ต้องจัดการพ่นใหม่นะครับฟอกเบาะใหม่ให้นะครับผมคันนี้ผมรู้สึกว่าออปชั่น เต็มกว่าที่ผมเคยขายไปนะ คันนี้ นะครับอ่ะ เรามาเริ่มด้านแรกกันเลยดีกว่านะครับตระกูล Lexus นะครับ <coughs> ผมชอบมากเลยนะที่ ทุกครั้งที่เราบิดกุญแจ on หรือปลดปุ่ม push start เนี่ย พวงมาลัยจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ มาจุดที่เขาตั้งไว้ ปื๊ดนะครับเอากดอีกที ดูเข็มมาเข็มไม้ปุ๊บปุ๊บเนี่ย ไฮโซปะยังคงดูดีอยู่นะปัจจุบันนะครับ ถึงแม้กาลเวลาจะผ่านไปแล้ว10 กว่าปีก็ตามนะครับผมก็ ผมรู้สึกว่า รถ Lexus เนี่ยครับถึงแม้ว่าอายุเขาเยอะก็ตามจริง แต่มันยังทำให้รู้สึกว่ามันยังดูไม่เก่าอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกนะครับผมก็คันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ โลโก้ Lexus ยังคงเนียนเงาอยู่นะครับผม บอกเลยว่า รถ10 ปี10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโลโก้จะลอก ถ้าลอกเนี่ยคุณไม่สามารถทำใหม่ได้นะครับ ถ้าทำใหม่เต็มที่ก็คือจะพ่นแล้วมันจะเป็นสีแบบว่าสีบอลๆนะครับ มันไม่ใช่สีเลดสีเงาแบบนี้โครเมียมแบบนี้นะครับ ถ้าคุณจะเบิกใหม่ คุณต้องเบิกทั้งแอร์แบ็กนะครับผมย้ำนะครับ คุณต้องเบิกทั้งแอร์แบ็กเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะเบิกแค่โลโก้ไม่ได้นะครับผมถ้าคุณแกะมาแอร์แบ็กอาจจะทำงานทันทีนะครับ เรื่องไมล์คันนี้นะครับ 173,481 กิโลนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผม ก็ มี paddle shift ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะผมชอบมากเลยนะ ผมเคยขับ IS อยู่ช่วงหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่าเป็นรถที่ดีมากๆ แล้วเกาะถนนมากๆ แล้ววิ่งมากๆเลยคือผมบอกเลยว่า100กว่านี่คือยังนิ่งอยู่เลยนะ เป็นรถที่ดีอีกหนึ่งคันนะผมชอบ นะครับ ก็ลักษณะของคอนโซลกลางนะครับ ก็จะเป็นระบบคุณดูตรงตัวอยู่แล้วว่าจะเป็นระบบ แอร์นะครับผม auto นะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ โหมดการต่างๆ ก็เหมือนกับทั่วไปดีกว่านะครับ คุณดูแค่นี้คุณก็จะรู้ว่าผมไม่น่าจะอธิบายแล้ว เรามาให้ดูโดยรวมของรถคันนี้ดีกว่าว่ารถที่เพิ่งล้างและจอดโชว์เนี่ย สภาพเขาสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปุ่มตัวนี้หลุดนะครับ ไม่มีนะครับ นี่ จริงๆมันจะเป็นอย่างนี้ แต่มันหายไปนะต้องไปหาใหม่มานะครับผมก็ตัวนี้เป็น CD นะครับ แล้วก็ฟังวิทยุได้หมดนะครับผมก็ยังคงใช้การได้ปกติดีเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมชอบมากลักษณะนี้คือรถประเภท segment แบบนี้เขาจะเล่นกับไม้ที่เป็นไม้ดำนะครับ สังเกตดูว่ามันจะเป็นไม้สีออกดำๆลมดำๆหน่อยนะครับ สีออกเนี่ยเลือดหมูเห็นไหมก็หัวเกียร์ยังคงโครเมียมต่างๆ ยังคงดูสวยอยู่เลยนะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวปรับร้อนเย็นนะครับ ของเบาะฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวจุดบุหรี่ นะครับ ช่องวางแก้วนะครับผมอยู่ด้านนี้ นี่ดูคราบสกปรกรถเดิมๆผมบอกแล้วล้างแต่ภายนอกก็ไลฟ์ให้ดูเลยนะครับ นี่เป็นไง ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ อ่ะ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2005 นะครับถ้าแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 212 ประมาณนี้ 200 ต้นๆนะครับผมเรามาดูในส่วนของกระจกนะครับเป็นระบบตัดออโต้นะครับผมทั้งตรงกลางแล้วก็ที่เรามองกระจกหลังครับกับซ้ายและขวานะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว โอ้ย เดี๋ยวไอเดี๋ยวเขาหาเป็นโควิดอีกนะครับก็เป็นตัวไฟในห้องโดยสารนะครับผมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับให้ดูโดยรวมของรถคันนี้ดีกว่านะครับว่ามันดูสวยขนาดไหนบอกเป็น memory นะครับ3จุดนะครับสามารถ setting ได้นะครับกระจกเป็นพับไฟฟ้าออโต้นะครับผมแล้วก็เบาะไฟฟ้าออโต้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับหรือปรับเอนก็เป็นลักษณะของออโต้นะผมว่าคันนี้เอาไปล้างขัดใหม่ฟอกใหม่ผมว่าค่อนข้างเนียนพอสมควรเลยนะกับราคาแค่ 499,000 บาทนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ฝาท้ายอ่ะเดี๋ยวตากล้องอ้อมมาดูด้วยหน่อยดีกว่าอ้อมมาฝั่งนี้ อีกหนึ่ง option ที่ผมว่ามันมากกว่าที่ผมเคยขายคือหนึ่ง ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า นะครับเปิดไฟฟ้านะครับเปิดฝาถังเป็นไฟฟ้าจากตรงนี้นะครับแล้วก็ม่านหลังมันมีม่านหลังด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวฉีดกระจก ไอฉีดไฟหน้านะครับผมตัวนี้เป็นตัวไล่ฝ้านะครับแล้วก็มีนี่อันนี้คือตัวนี้ตัวเปิดไอ้นี่อะไรอ่ะไอเปิด ความสว่างของแสงหน้าปัดของเรานะครับผมนี่มันจะไม่มีเลเวลบอร์ดนะมันจะแค่ดูปรับความสว่าง นะครับแต่ตัวนี้ผมชอบมากเลยมันคือกรณีปิดเปิด park sensor นะครับผมกดหนึ่งทีคุณดูดินี่ มันจะมาขึ้นหน้าจอนี้ ผมเปิด on ติดแล้วได้เสียงไหมเดี๋ยวผม off ใหม่แล้วผมเปิด on ใหม่นะ เห็นไหม park sensor สามารถสั่งเปิดปิดโดยการกดปุ่มนี้ผมว่ามันทำได้สวยเลยในยุคนั้นนะก็ถือว่าล้ำพอสมควรนะครับผม เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับ อันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าได้เห็นไหม โลโก้ยังคงสวยอยู่นะครับผม มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ฝาท้ายไอ้อันดับแรกของฝาท้าย พังกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจัดการทำการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับผมแล้วก็แผ่นกันความร้อนทุกอย่างสติ๊กเกอร์มอกต่างๆนะครับเพจของเขาต่างๆยังคงอยู่ครบหมดสวย มากๆนะครับ ตัวฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีรอยโดนชนมาเลยนะครับ ยังไม่มีการดัดแปลงรอยเม็ดอาร์ตต่างๆยังคงอยู่นะครับให้ดูที่ body ของรถดีกว่านะครับว่ามันสวยมากน้อยเพียงใดนะครับว่าจะซื้อรถสักหนึ่งคันในราคา 499,000 บาทกับตอนที่ออกป้ายแดงมา 2.5 ล้านบวกลบนะครับ ก็ถือว่า สวยเลยแหละนะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะตัวนี้ผมบอกก่อนที่ผมให้ดูมันจะมีตัวฉีดกระจกอ่ะฉีดน้ำฉีดกระจกอ่ะก็คือตัวนี้แหละเดี๋ยวไฟหน้าเดี๋ยวขัดให้ใหม่นะครับ แล้วก็เก็บงานสีให้ใหม่หมดนะครับผม เปิดฝา สามารถใส่สัมภาระได้ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรเลยนะ ใส่ถุงกอล์ฟได้2ใบเอางี้ดีกว่านะครับ อันนี้ล้ออะไรต่างๆนะครับฝุ่นต่างๆยังคงอยู่เลยแม่ลงแม่แรงอยู่ครบล้ออะไรอยู่ครบ นะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูคู่มือก่อนเดี๋ยวมีคู่มือป่ะ แล้วเราก็ดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม โอเค มีคู่มือ มีสมุดคู่มืออยู่อย่างนี้ อันนี้เป็นซองนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือ นะครับ มีสมุดบัญชีแถมให้ด้วย ของใครวะ ของเขาแหละเขาลืมไว้แน่เลย นะครับรบกวนคนที่ดูไลฟ์สดเจ้าของเก่านะครับผม เอาไปด้วย นะครับสมุดบัญชีนะแล้วก็ระบบตัวเปิดปิดกระจกเป็นแบบออโต้นะครับผมแล้วก็สั่งล็อกรถปิดรถจากฝั่งคนนั่งนี้ก็ได้นะ ไงเฟี้ยวปะไม่ต้องเอื้อมไปปิด ฝั่งคนขับก็ได้ปิดเปิดจากฝั่งคนนั่งได้เลยนะครับผม อยากให้ดูที่ body ของรถอ่ะค่อนข้างสวยมากๆเลยนะ เพราะไม่มีโดนเลยนะ ขอดูหลังหน่อย เนี่ย เนียนกิฟ นะครับ ทำมาเนียนกิฟนะครับหยอก ยังไม่เคยมีการโดนชนนะครับผมรอยต่างๆเม็ดอาร์ตต่างๆยังคงอยู่ครบหมดนะครับขอบด้านล่างขอบข้างๆยังคงสวยอยู่นะ ถือว่าสวยเลยแหละนะครับคือผมดูรถพร้อมๆกับพวกคุณนี่แหละนะว่า สภาพเป็นยังไง ก็ถ่ายอย่างนั้นล้างอย่างนั้นนะครับใครที่สนใจนะครับผม Lexus Is250 นะครับเป็นอีกหนึ่งรถนะครับที่ขับค่อนข้างดีมากและยังคงดูสวยยังณปัจจุบันถึงแม้ว่าจะผ่านกาลเวลามา10 กว่าปีเราดูแลคันนี้ทั้งหมดว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับการเก็บสีขัดสีเคลือบแก้วการฟอกเบาะนะครับเราดูแลทุกท่านหมดนะครับอะไรต่างๆเพราะนอกจากนั้นที่ใช้ไม่ได้นะครับเราจากการที่จะดูแลให้นะครับคือการเอาไปเปลี่ยนและนำไปซ่อมให้นะครับช่วงเราเช็คให้นะครับเพื่อง่ายๆเรามี QC แล้วก็ดูว่าอะไรที่มันทำได้ทำไม่ได้นะครับเราก็เช็คแล้วก็แจ้งลูกค้าหมดเลยนะครับผมใครที่สนใจ S250 ในราคา 499,000 บาทนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ call center นะครับ 085-250-444 นะครับผมก็จะไฟแนนซ์ได้ประมาณน่าจะเกือบเต็มหรือเต็มแล้วแต่เครดิตของคุณลูกค้าแต่ละคนนะครับเครดิตดีก็คือ รายรับมากกว่ายอดผ่อน 3-4 เท่าโดยหักค่าใช้จ่ายก็ถือว่าดีมากๆนะครับแต่ 1-2 เท่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับก็รีบโทรมาหรือรีบจับจองกันเลยนะครับแต่ดูด้านข้างมาโยกดูด้านข้าง นี่ดูด้านอย่างนี้ ใส่ล้อแม็กสักชุดหนึ่งเปลี่ยนช่วงล่างสักหน่อยนึงนะครับก็ถือว่ายังเป็นรถที่คงสวยจนถึงปัจจุบันนี้และขับดีมากๆนะครับเรื่องค่า service และค่าซ่อมบำรุงต่างๆนะครับแพงกว่าโตต้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ถือว่าแรงมาก บางชิ้นบางอันนะครับแล้วแต่คุณจะเบิกนะครับผมบอกงี้ คุณเห็น park sensor ป่ะ จุดเล็กๆอ่ะ ถ้าคุณเบิกศูนย์นะครับเบิกศูนย์นะ ต่อเนี่ย2อันเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาท แต่ถ้าคุณเบิกข้างนอกนะครับราคาก็น่าอยู่ที่ประมาณ 2-3,000 บาทไม่เกินนี้นะครับต่อ1ชุดนะครับก็บางครั้งนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์เสมอไปนะครับผมก็ดูแลเป็นบางอาการไปนะครับผมก็ คันนี้ไม่ใช่รถนำเข้านะครับเป็นรถศูนย์นะครับผมบอกก่อนฝาค่อนข้างยากมากนะครับผมใครที่สนใจก็ 085-250-44 นะครับผมหรือไลน์แอดนะครับแอดมาที่300 การาจนะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดี นะครับโควิดเข้ามาปุ๊บเรามีเจลล้างมือให้ล้างก่อนเลยอันดับแรกนะครับเรามีการพ่นโอโซนฆ่าเชื้อไล่หมดแล้วนะครับตั้งแต่มบางแคมานะครับไม่ต้องห่วงนะครับคุณสะอาดแน่นอนผมไล่ฉีดมาหมดแล้วถนนเส้นนี้นะครับ ผมสำหรับผมวันนี้นะครับลาไปก่อนกับไอ้250นะครับเดียพายวาร์ปยังคงพาสปอนเซอร์อยู่รอสปอนเซอร์ทุกท่านอยู่นะครับผมยังรอตากล้องอยากไปมากเลยอยากไปเที่ยวมากเลยตากล้องอ่ะนะครับตากล้องหิวเบียร์ตัวสั่นหมดแล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมเดีย300แล้วเจอกันใหม่นะครับว่าจะไปรีวิวคันไหนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม IS 250คันนี้ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับสวยจัดประหลัดบอกนี่กูทำเหมือนทำหมาแดกไอ้เนี่ย สวยมาก 499,000 บาทรีบหวดเลยครับ